จะมาโพสท่าให้ดูนะครับว่าหลังจากที่ผมออกกำลังกายมาแล้วเนี่ยเข้าสู่เดือนที่ห้าแล้วนะทุกคน ได้ดูว่ากล้ามเนื้อพัฒนาไปถึงไหนแล้วโอเคท่าแรกแล้วกันเนาะ โอเคครับผมท่าแรก ท่าเบสิกเลย ต่อไปท่าที่สอง ต่อไปท่าที่สามครับ ชึบ ผมกำลังจะเป็นนักกล้ามรุ่นใหม่นะครับผมนักกล้ามรุ่นใหม่ โอเค ผมก็โพสไม่ค่อยเป็นอ่ะทุกคน ประมาณนี้ป่ะ โอเคต่อไป โอเคไหมทุกคน ชึบ อ่ะประมาณนี้แหละ